เสร็จแล้วพร้อม
ไป
แล้วอีฝ้ายก็ไม่ลงนะเอาเปรียบ
ไปลงไป
อีหวย
เออ มันสิมีใหม่เด้
เออ เออมึงอย่าสุกกู มึงอย่าสุก
ไปเร็วๆกูไม่ให้สูงได้จับมันกูจับ
นี่
กูจับ
ไม่เชื่อแล้ว
เออ
ไปไปไป อี พี นี้ทีมงานเรานะคะ ทุ่มทุนมาก
ทำไมถึงทำกับเราอย่างนี้ อ้าวตอนนี้เรานั่งอยู่กับคุณแม่ด้วยเราอยากให้พี่ฝ้ายพี่เนยอ่ะแนะนำคุณแม่ให้ เอฟ ซี รู้จักหน่อยได้ไหมครับ
แม่ชื่ออะไรนะคะ เราชื่อเล่นชื่อจริงพูด
คุณบุญเสริม
เอาชื่อเล่นชื่อเล่น
ดี
มวยเออ
ก็พอ
ๆชื่อมวย
ชื่อเล่นก็พอ
เออ
แม่มวย
แม่ม่วย
จ้า
แม่ม่วยนี่จะบอกให้เป็นแม่ที่น่ารักมากเลยนะ
แม่เป็นคนสุรินทร์
สุรินทร์
แต่ว่า
แต่ว่าแม่มาได้สามีที่นี่ที่ขอนแก่น
มาอยู่ อ๋อคุณแม่
แต่งงาน
ไม่หรอกไปไปได้กับสามีที่อื่นแล้วค่อยมามาขอนแก่นมาอยู่ที่ขอนแก่น
ไปได้ที่ไหน
ต้องถามแม่
ไปเจอกันอยู่กรุงเทพ
เออ
เนี่ยเจอกันกับแฟนอยู่กรุงเทพเนยเพิ่งรู้นะว่าแฟนแม่คือพ่อเนย
อ๋อ อ๋อพ่อพี่ฝ้ายด้วยป่ะครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
เออ
ถ้าแม่ตอบแบบไม่ใช่ลูก
เออเรื่องยาวเรื่องนี้มันต้องยาว
แม่เป็นคนสุรินทร์คนสุรินทร์ส่วนมากจะพูดภาษาอะไรอะครับพูดภาษา
ไม่จริงๆแล้วสุรินทร์อ่ะมันมีสามภาษา มันมันแล้วแต่อำเภอค่ะ
อืม
บางอำเภอก็จะพูดภาษาอีสาน
ภาษาสุรินทร์นั่นแหละ
บางอำเภอก็จะพูดส่วยเหรอ บางอำเภอก็จะพูดเขมร
อ่ะอย่างนั้นเนี่ยเรามา challenge กันหน่อยดีกว่าวันนี้บอกเลยวันนี้เปย์มากเราอ่ะจะให้แม่พูดภาษาเขมรขึ้นมาหนึ่งคำแล้วให้สองสาวสุดสวยของเราเนี่ยทายคำที่แม่พูดแปลว่าอะไรคำถามแรกจะได้หนึ่งร้อยบาทคำถามที่สองจะได้สองร้อยบาทคำถามที่สามจะได้
อือฮึ
หนึ่งพัน บาทและคำถามที่สี่สุดท้ายผมให้ไปเลย
โห
สองพัน บาทพร้อมไหมทั้งสองสาว
พร้อมค่ะ
อย่างนั้นไปเจอกับคำถามแรกของแม่เลยคำใบ้คำแรกของแม่ครับคือคำว่า
จึง
สมมติว่าถ้าเนยขอตอบก่อนแล้วถ้าเนยตอบผิดล่ะ
อ้าวถ้าพี่เนยตอบผิดอีกฝ่ายหนึ่งก็จะได้เงินไป
ก็ผิด
ว่ายตอบก่อน
ข้อนี้พี่ฝ้ายจะตอบก่อนใช่ไหมงั้นข้อหน้าพี่เนยตอบก่อนนะ
อ่าฮะ อือฮึ
อ่ะจึงแปลว่าอะไรครับ
ซึ่งอาจจะแปลว่าวัดจังใดแม่นบ่แม่
ถูกต้องหรือเปล่าครับแม่
ไม่ถูก
ไม่ถูกอ่ะงั้น
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวให้แม่ให้แม่เฉลยก่อน
ไม่เฉลยก่อน
เฉลยว่า
เออ
เออ
อ่า
เฉลย
เฉลึงกับว่าตีน
อ๋อ
ตี
ตีน
ตีน อ๋อ
เอาไปหนึ่งร้อยบาทแท้แน่ คำที่สองนะครับแม่พร้อมนะครับคำที่สองคำใบ้มาครับ
ได้
ได้พี่เนยต้องตอบพี่เนยต้องเป็นคนตอบก่อน
ได้
ใดคืออะไรใดอะไร ใดอะไรตอบ
หู
หูอ่ะใดคือหูจริงหรือเปล่าครับแม่
นี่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 
อะไร
อะไรอ่ะมือ
มือ
มือ
ตอนแรกว่าจะตอบแขนอยู่
ใดคือมือ เพราะฉะนั้น
ไปได้เอามา
เอาไปเลยสองร้อยบา
ขอบคุณค่ะ
ท ข้อที่สามครับแม่
ใบอยู่ในร่างกายนี่แหละ
เออเออเอาเอามา
อ่ะคำใบ้อยู่ในร่างกายแล้วคำที่สามคือคำว่า
เออ ดอ
ฮะ
ดอ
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 เออ
แปลว่าดาก
ถูกไหมครับแม่
ไม่ถูก
ไม่ถูก
แปลว่ายังแม่
นี่
ว่านม
นมนม
แปลว่าหน้าอก
อะไรนะดอ
ดอ
เพราะฉะนั้นได้ไป
กระดอ
หนึ่งพัน บาทงั้น
มีเอส
ข้อ
คำ
ไหมนะ
ที่สี่คือข้อสุดท้ายแล้วนะดูซิว่าใครจะได้
สุดท้าย
สองพัน บาทไปนะทุกขอคำที่สี่ครับแม่
ตะปู
ตะปูเดี๋ยว
จบ
คิดลึกอีกแล้ว
แบ่งกันเปล่า
เออแบ่งเอ้ยแบ่งไม่ได้
เนี่ย โยนสิทธิ์ให้ไฟตอบไม่ได้หรอ
ไม่ได
ไม่ได้
้
ตะปูก็คือปาก
ตูดอันเนี้ยถูกหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวถามพี่ฝ้ายก่อนพี่ฝ้ายคิดว่าเป็นอะไร
คิดว่าเป็นหลัง
งั้นให้แม่เฉลยครับ
ไม่ใช่
แม่ครับตะปุแปลว่าอะไรก้น
ก้น
ก้น
เอ้ย เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่ฝ้ายได้ไป
ได้ไปสองพั
สองพันบาท
น
อ่ะ เอาตังเอาตังพาหลานไปกินส้มตำก็คือหมดไปแล้วสี่คำถาม
ขอบคุณค่ะ
ยากกว่าภาษาอังกฤษอีกนะเอาตรง
ใช่ค่ะ
เออใช่
ๆเนี่
แม่ผมขอแบบประโยคประโยคนึงแบบยาวๆหน่อยได้ไหมครับแม่ว่าเธอหน้าตาดีจังเลยอะไรเงี้ยครับ
ย
เนียงมุเมือดละอ
แม่ฮะผมขออีกประโยคนึงนะครับคำว่าแม่อยากมีลูกเขยมาจีบลูกสาวแม่หน่อย
เมจังบ้านนั่นโกนภาษา
จะตาย
สำเนีย
ให้จีบคนไหนดีครับแม่
คนไหนก็ได้
คนไหนก็ได้เอา
เอา
เอา
แม่ให้ฟรีเลย
คาดองเบิร์ด
เอาออกจากบ้านกูไปที
แม่ให้ฟรีเลย
ได้ฟรีเลยแม่จะแถมปลาแล้วก็ข้าวสารให้ด้วยดังนั้นวันนี้ขอบคุณแม่มากนะครับที่เป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการของเรา
จ้า
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่
ไม่ใหญ่มวั
บ
ย
ะ
เพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดจะมอบให้แม่
ถ้ามอบให้แม่พี่พอก็ไม่ได้ อ่ะแล้วแต่
อ๋อ แม่แม่ครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะฮะที่มาช่วยพวกผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองของเรานะคะในการที่สาป่าจากภาวะ
อ่ะแล้วทำไมเมื่อวานไม่จับ
เมื่อวานไม่ได้จับนะคะเพราะว่าน้ำเยอะแล้วน้ำมันลดไม่ทันนะคะก็คือต้องสูบน้ำออกทั้งวันทั้งคืนเลย
ข้ามคืน
พี่พาวช่วยแพนกล้องไปดูหน่อยค่ะตอนนี้น้ำก็บกแล้วนะคะตอนนี้มิตรปลาแลนดอกแดกดอกแดกเห็นปะ
ให้เนยลงเหรอ
ลง
กูลงกูลงเองไม่ต้องจับกู
ไม่กูเป็นห่วงไงแม่จำไม่ได้แม่
เดี๋ยว
พี่พาวเราต้องห้าม
วินี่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 
ข้างๆไหมเดินข้างๆไหม ปลาตัวใหญ่มาก
ถ่ายเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เอาเอาตัวหน่อยนี่ก่อน
ถ่ายไปอวดเอกหน่อยสิ
จับจับตัวนี้จับตัวนี้บีบสั่งภาพดู
ช่างภาพช่างภาพอย่าไปเห็นเองช่างภาพถ่ายซื่อๆเขาจะเป็นคนโยกเอง
หันกล้องไม่ใส่น่ะ
กล้องอยู่ทางไหน
<laughs>
ช่างภาพช่างภาพไม่ได้เรื่องเลยเอาตรงเดี๋ยวเปลี่ยนช่างภาพก่อนช่างภาพ ช่างภาพอีกคนหนึ่งกำลังลงมา
นี่นี่นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหยียบปลา
นี่อ้อม
อุ้ยอุ้ย ต้องต้องเฮ็ดตั้งสี่เตะ
โอ้ยจับมาแล้วมึงเออ เจ็ดหน้าดำ เนี่ยเอา เอาอันนั้นแล้วอันนั้นมันไปแล้วเอา
เราต้องไม่ต้องเออเราไม่ต้องจับมันเดี๋ยวมัน นะ อ้ายตัวใหญ่ครับโพด
มีอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
อ่ะแข้งไว้
ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นการที่เอาปลาขึ้นมาจากสระนะคะ
สบายไหมมึงอ่ะ
ไม่เลยนะก็เหนื่อยเหมือนกันนะพี่พาเหนื่อยมากคือแบบ
เราสองคนเราเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากบอกจริงเหนื่อยมากพี่แล้วพี่พอดูแบบอืมปลาคอใหญ่มากหอดแล้ว
ดู มาเบิ่ง เป็นลูกที่ดีก็อย่างนี้แหละแม่ล้างตัวให้แม่อาบน้ำให้ เป็นเด็กหน่อยอยู่เนาะ
แต่เล็กจนโตวางสิเนาะ
เออ จนตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย
เฮ้ย
เออ
จนตอนนี้หอยเท่าฝาบ้าน
มันใหญ่เกินไปแล้วมั้งตัว
อีพี เนี้ยเป็นเป็น อี พี ที่โดนเอาเปรียบมากที่สุดอีฝ้ายไม่ทำหาอะไรเลยรอกินแล้วนอกจากจะรอกินไม่ไม่รอกินอย่างเดียว
เนี่ยฝ้ายน่าสงสารน่ะ
เออป้าเลอะมากเลย
เนี่ยบูลลี่เราบูลลี่น้องเนี่ยดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาเลอะเนี่ยเห็นไหมเขาเปียกเนี่ยเนี่ยเปียกเนี่ย
เออ
มันเปียกแค่นี้แล้วสิ่งที่มันได้คืออะไร
ก็ได้ปลากลับบ้านไง
เออ
เออเนยได้อะไร
ได้อะไร
เออแล้วก็แล้วแต่ไง
ก็เออไม่ก็
รอต่อรอต่อ
หาเอา อืมอยากได้อะไรก็เลือกเอา
เออ
ไปละแค่นี้แหละไป
ไป
ไปกันดีกว่า
ไปไหนปิดคลิปเลยเปล่า
ปิดคลิปเลย
เรื่องของผมสองคน อ่ะมาปิดคลิปกันดีกว่าเทปนี้
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่าจะไปคิดเมนูเด็ดๆอย่างเช่นนี่เลย
อันนี้เขาเรียกว่าก้อยกุ้งนะครับ
ยังไม่ได้ก้อยเลยเนี่ย
ไม่ยังไม่ได้ก้อยอันนี้คือกินสดๆเลย
อันนี้คือดิบเลย
กุ้งจิ้มแจ่ว
เออ
อันนี้เราก็จะไปแจกทั้งหมู่บ้าน
ปลาเราเราเราเอาไปปล่อย
ไปกันเลยค่ะไปไหน จะกลับแล้วเสร็จแล้วหาอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้เราก็จะกลับแล้วไม่รู้จะฝากอะไรจริงๆก็อยากเอาหอยไปฝากแหละถ้างั้นฝากช่องก็แล้วกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
Subscribe ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมด้วย ไอ จี แล้วก็ Facebook ทั้งสองคน เดี๋ยวเราขึ้นให้
อือฮึ
description
โอเคค่ะ
ด้านล่าง นะครับ
วันนี้เราทั้งสามคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เรื่องราวทุกอย่างในเพลงนี้ มันบ่ได้มีอิหยังเกี่ยวข้องกันเลย แต่ น้องนั้นฮักอาย จึงอยากจะชวนอายให้มา มาแม่อายอย่าไปยานน้องจะทำให้อายทุกอย่าง มาแม่ยังมาทำ